นี่คือเรื่องราวของชายคนนึงที่เขาถูกหักหลังจนเขาต้องออกมาเปิดบริษัทขนส่งเพื่อล้างแค้น โอเคครับพอเรื่องเริ่มต้นขึ้นมาก็จะมาเจอกับไรเดอร์คนหนึ่งครับใส่เสื้อสีเหลืองเหมือนจะเป็นพระเอกหรือว่า เหมือนใช่ครับเป็นพระเอกใช่ใช่พระเอกแหละ เขาก็จะเล่าความเป็นมานะว่าเนี่ยเขา ทำไมถึงมาทำ express ทำไมมาถึงมาทำบริษัทขนส่งทั้งที่แบบว่า คู่แข่งมันเยอะพวกเจ้าใหญ่ในตลาดก็เยอะจะไปชนะเขาได้ยังไงอะไรพวกเนี้ย ก็บอกว่า ที่ว่าทำเนี่ยเพราะว่าไอ้นี่เลยเนี่ยคณินกรุ๊ปเนี่ย เหมือนมีความแค้นส่วนตัวกันนะ ผมแค้นมากแค้นสุดและนี่ก็คือสงครามส่งด่วนนั่นเอง พอตัดมาเหมือนจะเป็นอดีตของพระเอกนะครับปี2558เหมือนเขาก็ เป็นคนงานเหมืองอยู่ดีก็เอาไอ้เหี้ยบุหรี่ตกพื้นนี่เอาไปดูดิอ๋อ เหมือนพระเอกก็ สามารถพูดภาษาจีนได้นะครับก็เลยแบบว่า มาทำงานนี้แล้วก็เหมือนเป็นล่ามไปในตัวด้วย เหมือนเฒ่าแก่แกโดนกดราคาจากพี่แว่นนะครับ ว่า เอา300มาลด200ได้ไงกูไม่ขายเฒ่าแก่ก็ไม่ยอมบอกไม่ยอมไม่ยอมแต่พี่แว่นก็เลยแบบบูลลี่ เราก็จะได้รู้นะครับว่าพระเอกนี่คือแบบว่า มาทำงานเหมืองแล้วก็เป็นล่ามในเหมืองด้วยก็แบบอาจจะเงินดีนิดนึงนี่ก็เฒ่าแก่ก็เล่าให้ฟังว่าเหมืองเนี้ยมันจะใกล้ตายแล้วก็จะปล่อยมันตายไปเองแบบ ไม่อยากให้มันไปอยู่ในมือของพวก นักการเมืองที่แบบว่าเห็นแต่ผลประโยชน์พวกเนี้ย พระเอกก็หยิบนามบัตรมามันเป็นนามบัตรของคันนินกรุ๊ป พระเอกก็เก็บไว้ พระเอกก็ไปร้านขายของชำ ไปซื้อคุกกี้ คุกกี้แพงมากเลยคุกกี้250 บาท กระปุกสักกระติดหนึ่งคุกกี้250 บาทแล้วคือมันคือทุกคนรู้ว่ามันคือยุคแบบว่า2558ใช่ไหม คือ2558แหละตัดคลิปเองงงเองมันคือปี2558คุกกี้กระป๋องแค่เนี้ย250 บาท ทีนี้พระเอกก็เลยแบบว่าเอาไปส่งให้แบบคนที่บ้านที่อยู่แบบที่อยู่บนดอย แต่พอมาส่งปุ๊บ เหมือนแบบว่าค่าส่งมันแพงเพราะแบบน้ำหนักมันตามน้ำหนักไงเขาชั่งแบบว่าเหมือนขนส่งสมัยนั้นอ่ะเขา จะ คิดเงินตามน้ำหนักที่แบบว่าน้ำหนักของเนี้ยแต่ว่าค่าส่งเริ่มต้นน่ะไม่ว่าจะเป็นแบบไม่ว่ามันจะหนักเท่าไหร่ ก็ตามอ่ะ มันคือ50 บาท พระเอกก็แบบว่า แบบเอาของอะไรออกเอาไม่ใช่เอาของแต่มันคือคุกกี้เนาะจะบอกของไม่ได้พระเอกก็คือเอาคุกกี้ออกเอาก็แบบพยายามเอาออกให้ได้มากที่สุดเพื่อให้แบบว่ามันถูกลงเนี่ยเพราะพระเอกแบบว่าไม่มีเงินไอ จ่ายค่าขนส่งคุกกี้อ่ะพระเอกก็แบบว่าเออเงินไม่พอเงี้ย สุดท้ายพระเอกก็แบบเอาคุกกี้มาแดก <laughs> โอเคก็แบบว่าเอ้ยแม่งเชี่ยส่งก็ไม่ได้ส่งนิดส่งหน่อยไม่ได้เพราะตังค์ไม่พอมันส่งเปล่ากล่องเปล่าก็คือ50แล้วแล้วเหลือตังค์อยู่30 บาทกินแม่งเลยเออ พระเอกก็แบบว่าเห็น บอร์ดแล้วก็มีของไอคณินกรุ๊ปอีกแล้วเป็นนามบัตรเดียวที่ตัวเองเจอก็เลยแบบว่าเออเฮ้ย หรือว่าลองมาติดต่อดีเพราะว่าแบบเหมือนบริษัทนี้มันดัง พระเอกก็แบบว่าเอ้ยเจอหน้าลุงนี้เฮ้ยลุงมาดีเบตอุ้ย ลุงมา นี่ครับ แม่ง วันหนึ่งถ้าแบบว่า ผมประสบความสำเร็จผมจะขึ้นไปยืนเหมือนลุง หยอกหยอกนะลุง พระเอกก็แบบว่า เข้ามาฟัง เข้ามาฟังลุงคณินมั้งชื่อลุงคณินเหรอจำไม่ได้อาจจะเรียกว่าลุงคณินก่อนแล้วกันเพราะลุงแกเป็นเจ้าของบริษัท ก็เจ้าของบริษัทคณินพระเอกก็ถาม ว่า ผมไม่มีตังค์สักบาทอ่ะ ผมจะไปตั้งแถวแบบเฮียได้ไงแบบเฮียแบบประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุ25อย่างเงี้ย ลุงก็บอกว่าเอ้ยเงินมันอยู่ในอากาศ คุณอ่ะมีอะไรที่ผมไม่มีมั่ง อันนี้ก็บอกว่าผมมีหนี้ ลุงก็ถาม มีอย่างอื่นไหม เจ๊ก็บอกว่ามีบัตรนักศึกษาเอา ลุงก็บอกว่าจะเอาไปทำไมบัตรนักศึกษาแล้วพระเอกแล้วก็บอกว่า เอ้ย ลุงอยากได้เก้าอี้ เรียกเฮียดีกว่าเรียกลุงไม่ค่อยดี เรียกเฮียเฮียเฮียอยากได้เก้าอี้เฮียยืนนานแล้วเฮียน่าจะเมื่อย สันติก็บอกว่า ถ้าแบบ ถึงผมจะขายมือหนึ่งแต่ว่าถ้าเก้าอี้ทุกตัวของผมยังไงลุงก็ต้องซื้อ10,000อ่ะยังไงลุงก็ต้องจ่าย ลุงก็แบบว่าไอ้นี่มันหัวคิดดีมีแววเอ้ยชื่ออะไรหนุ่ม เออ นี่ก็บอกว่า สันติ อยู่คณะไหนก็ถามอยู่คณะไหน สันติแล้วก็แบบว่าบอกว่าอยู่คณะเหมืองทรายลุงก็บอกว่าอะไรวะคณะเหมืองทราย อ๋อพระเอกก็เลยบอกว่ามาคุยกับเฒ่าแก่ว่าเหมืองเนี้ยมันใกล้ตายแล้ว แบบว่า ถ้าแบบว่า พระเอกอะ มีวิธีให้เหมืองเนี้ยรอด แบ่งส่วนแบ่งให้หน่อยได้ไหมเหมือนพระเอกจะมีแผนว่า เหมือนจะขายทรายขายอะไรอย่างเงี้ยให้แบบได้ราคาดีๆที่แบบไม่โดนกดราคาเหมือนพี่แว่นตอนแรก เลยขอส่วนแบ่ง ปึ๊บก็เลยแบบมีการนัดติวกับพี่แว่นอีกครั้งก็ กลับมาเจอพี่แว่นอีกแล้ว แต่ว่า ราคา rate ปกติของทรายของเหมืองเถ้าแก่ก็คือ ผมเขาเหมือนเขาขายกัน เรียกว่าบาทเหรอ ขายคิวละ300แต่ทีเนี้ย เหมือนแบบว่า เนี่ยเหมือนตอนเนี้ยอันเนี้ยเป็นดีลที่แบบว่าพระเอกขอเถ้าแก่มาเองว่า ถ้าปิดดีลแบบ400ได้ต่อคิวอย่างเงี้ยทรายมันสายมันเป็นเหมืองทรายใช่ไหมครับมันก็เลยขายทราย ทรายไม่ได้ขายเป็นคิวผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคิวมันเท่าไหร่ก็ไป search กันเอาแล้วกันนั่นแหละก็ขายทรายทีเนี้ยก็ พระเอกก็บอกว่าเนี่ยปกติอะทรายมันก็ขาย คิวละ300แต่ว่าตอนเนี้ยเถ้าแก่อยากขาย400เพราะแบบพี่แว่นก็แบบว่า มันมาไม้ไหนวะรอบที่แล้วแม่งกูตอบเหลือ200รอบนี้มันขึ้นกูมาเป็น400แม่งก็บอกว่าเอ้ยแบบขายแพงอย่างนี้ไปซื้อเจ้าอื่นก็ได้นะข้ามน้ำข้ามอะไรไปพระเอกก็บอกว่าเฮ้ยพี่ถ้าพี่ข้ามน้ำข้ามอะไรไปมันเสียเวลาอีกนะแล้วก็ไกลด้วย เนี่ยถ้าพี่แบบซื้อตรงเนี้ยแบบจบเลยเนี่ยก็คือแบบมีทรายแบบคนงานใช้เลยอย่างเงี้ยแบบพูดโน้มน้าว ถ้าแบบพี่ไม่ซื้อก็เนี่ยคนงานที่มีทรายใช้มาทำงานก็แบบมายืนรอเกอร์นะพี่อย่างเงี้ย พี่แว่นก็แบบว่า บอกว่าเอ้ย ไม่เป็นไรก็ยังมีเจ้าอื่นอีก พระเอกบอกว่าก็โชว์ให้ดูว่าเจ้าอื่นอ่ะไม่มีแล้วไปเหมาหมดแล้ว นี่ไปเหมาหมดแล้วมีแต่เจ้านี่แหละมึงต้องซื้อเจ้านี้ พี่แว่นก็แบบต่อเหลือ350แบบขอคิว350ได้ไหม แบบพี่แว่นก็แบบว่าเครียดแบบว่าเอ้ยมันรอบนี้มันมาอย่างนี้จังวะแบบมันตึงจังวะ ก็แบบดีลนี้ก็เลยจบไปเป็นแบบว่า400เพราะต้องยอมเพราะจะไปแบบซื้อที่อื่นก็ไม่ได้แล้วที่อื่นเขาก็แบบไม่ขายแล้ว ส่วนถ้าแบบจะข้ามไปอีกฝั่งนึงอาจจะเป็นแบบอีกฝั่งของ ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าน้ำหรือว่าคู แต่อีกฝั่งนึงจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของจังหวัดนะมั้ง มันอาจจะไกลไงแล้วมันก็ไม่ค่อยคุ้มกับเวลากับเงินพวกนี้ด้วย ก็ต้องซื้อพระเอกซื้อกับพระเอกปุ๊บ ดีลนี้ก็เลยแบบจบไปที่แบบว่าคิวละ400ปุ๊บ ทีเนี้ยแบบอุ้ย เถ้าแก่เห็นว่าแบบเอ้ยเถ้าแก่เฮียซ้ำไม่เอาคนนั้นเฮียพอโอเคคือเถ้าแก่ก็บอกว่า สันติพรุ่งนี้มึงอ่ะขึ้นมาเป็นผู้จัดการเหมืองเลย แล้วให้เงินเดือนเดือนละ50,000ปุ๊บสันติได้เงินมา50,000ปุ๊บ ได้เงินมาปุ๊บดมโอ้ยหอมโอ้ยหอมหอมมากโอ้ คือคนอื่นไม่ได้เงินมาแบบว่า ผมหรือมันดมทุกคนวะไม่รู้อ่ะ อาจจะเป็นแบบเฉพาะบุคคลสันติได้เงินมานี่หอมเลย ปึ๊บ แต่ที่หนักกว่านั้นคือ สันติเอาเงินไปชั่ง ครึ่งขีด ครึ่งขีด พอสันติเอาเงินไปชั่งปุ๊บ มันเงินไม่ได้ครึ่งขีด ใช่ สันติปุ๊บเอาเงินไปชั่ง 50,000 มันครึ่งขีดเอง แล้วบอกว่าเอ้ยหรือมึงจะเอาทรายไหมมึงจะเอากี่ตันอ่ะมึงตักไปเลยถ้าเงินมันเบาอ่ะมึงไปตักทรายหรือมึงจะเอากี่ตันอ่ะมึงตักไปเลยแล้วแบบว่าสันติก็เลยขอเพิ่มแบบว่าขอเงิน ครึ่งโลได้ไหม แบบว่าอยากขอส่วนแบ่งแบบว่าเป็นเงินก้อนเดียวเลยเพราะว่าแบบอยากไปทำธุรกิจไง เพราะเหมือนดีลนี้มันน่าจะหลายล้านอยู่นะเพราะว่าแบบถึงขอส่วนแบ่งมาได้แบบนี้เลย เถ้าแก่ก็บอกว่าแบบโอ๊ยเด็กสมัยนี้มันโลภมากเนาะเขาบอกว่ามึงได้เงินเดือน 50,000 แบบเป็นผู้จัดการไม่เอามึงไปทำธุรกิจของตัวเองเงี้ย บางทีเขาบอกว่า ใช่ผมโลภไงเพราะผมจน ผมอย่างเดียวที่ติดตัวมาคือภาษาจีนที่แม่ผมสอนเนี่ยที่เหลือผมก็คือแบบไม่มีอะไรแล้วเถ้าแก่ก็เห็นว่าแบบว่า แบบ พระเอกมันแบบตั้งใจจริง แก่ก็เลยแบบว่ายอมก็แบบพระเอกก็บอกว่า ก็ผมเกิดมาจนนี่แล้วทำคิดแบบจะรวยบ้างไม่ได้หรอ เขาเถ้าแก่ก็เลยให้มา พระเอกก็เลยแบบว่า ขอไปครึ่งโลขอครึ่งโลครึ่งโล คือมันยากไว้ทุกคนแบบว่ามาแปลงเงินครึ่งโลครึ่งโลคือเท่าไหร่ไม่รู้ห้า มัน คือเท่าไหร่วะ50,000 50,000เท่ากับ 50,000เท่ากับ1ขีดปะ ครึ่งขีด50,000เท่ากับครึ่งขีดใช่ปะครึ่งโล 500,000มันคือ500,000ใช่ มันคือ500,000แล้วก็โอ้ยกูจะมา ต้องมานั่งคิดคำนวณฮัลโหล คือต้องมานั่งคิดคำนวณไม่เป็นไรช่างมันโอเคก็ เนี่ยเถ้าแก่ก็เลยให้ไป เงินครึ่งโล ก็คือเงิน500,000ใช่ป่าวะครึ่งโลวะหรือโลนึงอ๋อขอ1กิโลก็คือล้านหนึ่งวะ ใช่ไหม1โล ใช่ของเงินไป1โล1กิโล กิโลเดี๋ยวมีคนบ่นว่าแบบเรียก เรียกว่าหน่วยไม่ถูกกิโลกรัม1กิโลกรัมของเงิน1กิโลกรัมนั่นเป็นเงิน1ล้านบาท แล้วพอได้เงิน1ล้านปุ๊บเอกก็แบบว่า เข้าร้านเดิมเลยแล้วก็ไปเหมาคุกกี้ ส่งมาให้ที่บ้านทำไมต้องเหมาคุกกี้วะคือ คุณไม่มีแบบว่าคือกลับไปแบบไปกินเลี้ยงที่บ้านนี่นั่นฉลองได้เงินล้านหนึ่งซื้อคุกกี้ให้ที่บ้านก็ นั่นแหละเราจะเอ้ยข้ามไปข้ามไปโอเคไปต่อไปต่อโอเคสรุปก็คือจบเรื่องคุกกี้เราจะไม่พูดถึงคุกกี้ครับ พระเอกก็ได้เข้าไปเมือง แล้วก็เริ่มแบบว่าไปขายของเงี้ยเริ่มแบบว่า ทำธุรกิจขายของไม่ใช่ทำธุรกิจอะแค่แบบว่าคือก็รับจ้างทำนั่นทำนี่ไปเรื่อยอะ รับแบบล้างรถบ้างอย่างเงี้ยถ่ายรูปให้นักท่องเที่ยวบ้าง ขับรถส่งของบ้างเงี้ย แล้วก็แปลภาษาบ้างคือเหมือนรับจ้างทุกอย่างอะ ทีนี้ก็พอ ทำไปทุกๆอย่างแล้วก็ มาเจอพี่คนหนึ่งใส่ทอง มาสองเส้นดูแบบโง่เฮงหล่อรวย ก็แบบพี่แกก็บ่นว่าขายของไม่ออกเอ้ยไม่ใช่ขายของขายห้องไม่ออก ทีนี้เหมือนแบบว่าพี่แกก็แบบได้โควต้าแบบขายคอนโดมา40ห้องเนี้ย แล้วห้องหนึ่งราคาแบบราคาประมาณ10 ล้าน แล้วมีห้องประมาณ40ห้อง เอกก็บอกว่าเอ้ยพี่ ขอโควต้าผมได้ไหม พี่บอกว่า มันก็ได้อยู่หรอกนะแต่ว่าแต่มันก็มีคนมาขอพี่เยอะอะ สันติก็บอกว่า ผมอะพี่ ขายทุกอย่างหมดแล้วห้องแค่นี้10 ล้านจิ๊บๆพี่ พี่เอามาให้ผมพี่เอาโควต้าทั้งหมดมาให้ผม40ห้องอะ ล้านหนึ่งผมขอซื้อต่อเดี๋ยวผมไปปล่อยเราเองแต่ว่ามันก็เฮ้ยถ้ามันขายเอ้ยถ้ามันขายออกหมดมันก็คุ้มนะเพราะว่ามันห้องละ10 ล้านใช่ป่ะล่ะ ถ้ามันขายค่าคอมมิชชั่นอะถ้าเราตีไว้ว่าประมาณมันคือ10%ใช่ไหมถ้าเราตี10%ก็ได้ไม่ถึง5%เอาตีไว้สัก10%เพราะมันห้อง10 ล้านใช่ไหมล่ะ ไอ้10%อาจจะเยอะไปปะ หลังจากสันติได้ โควต้าปุ๊บก็ได้ทำการแบบว่าไปไล่หาพวกคนรวยหรือว่าพวกที่แบบนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่า เอาไปขายคอนโดแบบคอนโดนี่สวย เรือมันเรียกว่าอะไรจะบอกว่าเรือประมงขอโทษนะ เรือยอชท์ ใช่เรือสำราญเรือสำราญ ขายตามเรือสำราญเงี้ย แต่แบบเฮียแล้วกันเรียกลุงจะเรียกว่าลุงไม่เอาเรียกว่าเฮียแล้วกันเรียกคนจีนว่าเฮียเฮียก็แบบว่าไม่ได้สนใจเลยสนใจแค่ว่าไอ้หนุ่มนี่พูดแปลจีนได้เป็นล่ามได้พอจบเรื่องห้องอะไรมึงกูไม่สนกูสนแค่ว่ามึงเป็นล่ามให้กูได้ นั่นแหละแค่นั้นพอเอาแค่นั้นแหละ เพราะเหมือนว่า เหมือนสมัยก่อนเนาะเราก็แบบพูดถึงว่าประมาณ10-15 ปีที่แล้วเนาะมันก็แบบว่า พวกล่ามพวกอะไรเนี่ยอาจจะหายากนิดนึงที่แบบล่ามจีนอย่างเงี้ยเพราะบางคนที่แบบเขาเป็นคนจีนมาอยู่ไทยอย่างเงี้ยเป็นลูกครึ่งไทยจีนอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบพูดจีนอะไรไม่ค่อยได้ที่แบบเห็นเป็นล่ามก็แบบน้อยอย่างเงี้ย ก็แบบว่าเท่าแก่ไม่สนเอ้ยไม่เอาเท่าแก่เอาเฮียเฮียก็ไม่สนใจเลยเฮียก็สนใจแต่สาวแล้วก็แบบจะให้สันติมาแบบว่าเป็นล่ามให้อย่างเดียว สันติแล้วก็คอยแปล คอยแปลล่ามเป็นล่ามให้ ทีนี้แบบว่า เฮียก็เสนอว่า เนี่ย เด็กเสี่ยแกก็เลยบอกว่าน้องไปหาลิฟต์มาให้พี่หน่อย ไปหายืมลิฟต์มาให้หน่อยหายืมลิฟต์ หรือปกติผู้หญิงเขาให้ยืมลิฟต์กันได้วะไม่รู้ดิแต่ผมแบบ มองว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวมันไม่เอ้ยมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวมันคือของส่วนตัวที่แบบว่าไม่ควรไปแบบ ไปยืมอ่ะเพราะว่ามันคือของส่วนตัวใช่ไหมล่ะ พี่สันติก็บอกว่าหืมแบบหืม เอาจริงเหรอเจ๊ ลิฟต์นะเจ๊ สันติก็แบบว่าโอ้แม่งไม่ได้แบบว่าก็ต้องทำเพราะว่าเดี๋ยวเจ๊แกหงุดหงิดไปฟ้อง เสี่ยเดี๋ยวเสี่ยไม่ซื้อคอนโด ก็ต้องไปไล่ยืม สันติก็แบบไล่มองทั่วเรือเลยแบบว่าใครมันแบบว่า ลิฟต์สวยสุดแล้วก็ไปเจอคนนึงแบบสวยมากเห็นคลิปแล้วแบบสวยมากแบบปากทาปากสวยมาก เดินไปขอยืมลิฟต์ ขอยืมแล้วก็ชวนคุย นี่ก็งงอยู่ดีก็งงว่าแบบอะไรเนี่ยอยู่ดีก็บอกว่าขอยืมลิฟต์ อยู่ดีสันติก็บอกว่า เฮ้ยเนี่ยลิฟต์คุณสวยมากเลยปากคุณสวยมากเลยสวยสุดในเรือนี่ละ ขอซื้อต่อได้ไหม แล้วแบบนางเอกก็บอกว่าอ้าวนางเอกเนาะน่าจะเป็นนางเอกแหละนางเอกก็ว่าขาย 3,000 ซื้อไหม นางเอกก็ต่อราคาว่าก็ซื้อมา 1,500 แต่ว่าจะขาย 3,000 ทำไมอ่ะ สันติก็บอกว่าเอ้ยของใช้แล้วเนี่ยนะ นางเอกบอกว่าเห็นสันติต่อเลยขึ้นเป็น 3,500 สันติก็ต้องยอมจ่ายเพราะว่าแบบเดี๋ยวเจ๊ไม่พอใจอย่างเงี้ย แล้วภาพก็จะตัดมาแล้วแบบว่าสันติมาส่งเฮียกับเจ๊ที่ห้องเด็กเสียเด็กเฮียผมจะเรียกเฮียหรือว่าเสียหรือว่า หรือผมสักอย่างแหละ แล้วแต่ฉากเนาะ แล้วสันติก็หันมาบรูป เฮียกับเด็กกำลัง ไอ้นั่นแหละคือไอ้นั่นแหละปึ๊บสันติก็แบบว่ากำลังจะกลับปึ๊บเฮียก็แบบว่าเอ้ยสันติอย่าเพิ่งไปมานี่ก่อน งานยังไม่จบงานยังไม่จบนะไอ้สันติแล้วสันติก็งงว่าแบบอะไรคืองานยังไม่จบวะอยู่ดีเสียพาเข้ามาในห้อง สรุปก็คือเขาไม่ใช่เด็กเสียเขาคือเมีย แต่ทีเนี้ยเหมือน ผมไม่รู้ว่าคำนี้จะโดนแบนนะ เสี่ยกับเมียของเสี่ยจะไอ้นั่นกันทีเนี้ยก็จะให้สันติมาแปล what คือมึงให้สันติมาแปลตอนที่มึงกำลังครับ นั่นแหละทีเนี้ยแบบสันติก็บอกเอ้ยไม่เอาแบบไม่เอาไม่อยากทำเฮียบอกว่าเอ้ยกูขึ้นค่าตัวให้3 เท่า สันติก็บอกว่ากลับมาตีก็กลับมาบอกว่าเฮ้ยผมไม่เอา3 เท่าแต่ว่า เฮียต้องซื้อคอนโดผมห้องหนึ่ง เฮียก็บอกว่าไอคอนโดเชี่ยเนี่ยไปดูมาแล้วแม่ง ห้องจริงแม่งไม่ตรงปกแม่งแบบล้างมากแบบไม่สวยอะไรพวกเนี้ย แต่ว่า กูไม่ซื้อแต่ว่าเดี๋ยวกูแนะนำเพื่อนให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามึงต้องมาแปลให้กูก่อนคืนเนี่ย สันติก็บอกว่า โอเคก็ได้เซาซีจังแต่ทีเนี้ยแบบพอสันติรู้เรื่องว่าเอ้า แม่งเฮียบอกว่าไปดูห้องมาแล้วห้องไม่ตรงอะไรเงี้ย ก็บอกว่าโดนไอ้นั่นหลอกโดนพี่ หล่อทอง คอทองเต็มคอหลอก ก็คือพี่คนนี้แกชื่อว่าจิมมี่โดนพี่จิมมี่หลอก สันติก็เลยแบบว่าต้อง ลองต้องแปลทั้งคืน อย่างนั้น ก็โอเคก็ ไปหาดูกันเองนะข้าม มันไม่ดีมันไม่ดี แต่ทีเนี้ย ภาพก็ตัดมาที่พระเอกกำลังสันติกำลังนั่งเครื่องบินอยู่ก็เหมือนกำลังไปที่จีนนะที่แบบว่ามีนัด กินเลี้ยงเหมือนกับพวกเฮียนัดไว้ว่าถ้าแบบว่าแปลให้ตอนคืนเงี้ยเดี๋ยวจะแบบแนะนำเพื่อรู้จักอันนี้ก็เลยเหมือนแบบว่า เฮียออกตั๋วเครื่องบินให้มั้ง หรือไม่ก็ซื้อตั๋วเครื่องบินมาเองแล้วก็ไปเจอเฮียที่แบบจีน พอตัดมาจีนปุ๊บก็ พระเอกก็มาถึงที่จัดงาน และที่จัดงานก็แบบมีเฮียคณินอยู่ พระเอกก็เลย เข้าไปทักเฮียคณินเฮียจำผมได้เปล่าอย่างเงี้ย เฮียก็เอ้ยจำได้ไอ้นี่มันไอเด็กคณะเมืองทราย เนี่ย แล้วภาพก็ตัดมาที่ว่า พระเอกก็มาที่โต๊ะของพวก เพื่อนของเฮีย เพื่อนเฮียก็ถามว่าเอ้ยเนี่ยที่แบบ ไอ้เนี่ยมันบอกว่ามันทั้งคืนน่ะจริงเปล่าอะไรเงี้ยถ้าคุยเล่นคุยอะไรกันไปก็ แล้วแบบว่าพระเอกก็บอกว่าเริ่มเข้าเรื่องเลยก็คือขายคอนโด ว่าแบบว่าเนี่ย ของดีของกรุงเทพนะเนี่ยคอนโดนะสวยเลยพวกเนี้ย เนี่ยพวกพี่บอกว่าถ้าพวกพี่ซื้อคอนโดไปเนี่ย เนี่ยแล้วพวกพี่พาสาวไปเนี่ยสาวต้องประทับใจนะเพราะแบบวิวมันสวยมากเงี้ยแล้วแบบพวก คนจีนก็เริ่มเบื่อแบบว่ามาปาร์ตี้แบบไม่ได้มาแบบว่าทำธุรกิจอะไรเงี้ยต้องมาซื้อคอนโดซื้ออะไรเงี้ยแบบเริ่มเบื่อแบบไม่อยาก ไม่อยาก ไม่อยากทำไม่ใช่ไม่อยากทำไม่อยากซื้อ เฮียก็บอกว่าถ้ามึงดื่มหมดแก้วเนี้ยเดี๋ยวช่วยซื้อห้องนึงสงสาร สันติก็บอกว่าเอ้ยผมไม่ได้มาขอทานเนี่ยเท่างี้ไหมผม ดื่ม40แก้วเฮียต้องซื้อผมทุกห้อง แล้วแม่งก็แบบเริ่มเลยทีแรกแบบว่าพระเอกก็แบบว่าไปหยิบไวน์มาผมจะเรียกพระเอกว่าสันตินะสันติสันติไปหยิบไวน์มาหลังจากสันติไปหยิบไวน์มาปุ๊บก็เริ่มเลยก็คือหลังจากสันติไปหยิบไวน์มาปุ๊บเฮียก็บอกว่าเอ้ยไม่เอาไวน์มัน เบาไปนี่เลยมันคือวอดก้ามันคือวอดก้าใช่มันคือวอดก้าเฮียเลยไปเอาวอดก้ามาให้สันติกินสันติกินไว้แบบว่าเริ่มอ้วกอย่างเงี้ยเฮียบอกอย่าอ้วกนะเว้ยพรมกูเป็นล้านถ้ามึงอ้วกนะกูจะให้มึงเลีย สันติก็เริ่มไม่ไหว ทีเนี้ย <coughs> เหมือนเฮียคณินแกก็แบบสนใจอ่ะว่าแบบ อยากแบบว่า อยากลองดูว่าแบบจะได้แค่ไหนก็เลยแบบส่งเด็กไปช่วยว่าเอ้ย ไปเอาน้ำเปล่าใส่รวมๆในโต๊ะหน่อยเพื่อช่วย แล้วแบบว่าสันติก็แบบกินไปแล้วก็น็อกไปรอบนึงหลังจากน็อกรอบนึงปุ๊บก็ลุกขึ้นมาใหม่แล้วก็คึกอยู่ดีก็แบบว่าเอาไฟลน เหล้าแล้วก็ดกรวดเดียวแล้วมันก็ไหม้ แบบไหม้ชุดทั้งชุดเลย <laughs> แล้วสันติก็หลับไปแล้วก็ตื่นมาอีกทีก็ตอนเช้าแล้วก็แบบห้องเละมาก แล้วก็โทรหาเฮียก็แบบว่า ผมกินถึง40แก้วไหม ผมกินไป กินไปเฮียบอกว่ากินไปไม่ถึงหรอกมึงกินไป20กว่าแก้วเองแล้วก็ทำห้องกูพังด้วยแต่ว่า กูลืมชามข้าวจีจี้ไว้เอาชามข้าวจีจี้ทองคำหล่อทองมาให้หน่อย พระเอกก็บอกว่าเอาชามข้าวจีจี้ไปส่งพัสดุหลังจากแบบพระเอกเอาชามข้าวจีจี้ไปส่งพัสดุปุ๊บก็แบบเห็นว่าส่งไปแบบไกลมากเลยแต่ยังอยู่ในประเทศนะส่งไปไกลมากแต่ว่าค่าส่งมันแบบถูกมากอะถูกกว่าของไทยเยอะเลยอะพระเอกมันก็แบบว่าเริ่มมองเห็นโอกาสแล้วว่า เนี่ยเว้ยถ้าเราทำแบบว่าเหมือนของจีนได้ของไทยที่แบบว่าทำให้แบบบริษัทขนส่งที่แบบค่าส่งมันถูกมากๆเงี้ย เราก็จะแบบสามารถแบบประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้เงี้ยพระเอกก็เริ่มมองเห็นทางปุ๊บพระเอกก็แบบขึ้นเครื่องกลับประเทศพอขึ้นเครื่องปุ๊บ <coughs> ก็ได้มาเป็น flight เดียวกับลุงคณิน ลุงคณินก็แบบ up ราคาตั๋ว อัพเกรดตั๋วให้เลยว่าเอ้ยนี่มาชั้น first class มานั่งกับพี่นี่ไอ้น้อง แบบเฮียคณินก็แบบว่าเห็น สันติน่าสนใจจะชวนมาทำงานเฮียคณินแกสนใจแบบว่าเหมือนสันติน่าจะมีความคิดดีเรื่องธุรกิจอะเฮียคณินก็เลยถามว่าอยากทำอะไรอะ แล้วแบบสันติก็บอกว่า ผมเพิ่งไปค้นพบแบบ ธุรกิจที่แบบอยากทำที่สุดในชีวิตเลยแบบเห็นแล้วน่าสนใจมาก เฮียคนนี้ก็บอกว่า <coughs> เฮ้ยเล่าให้ผมฟังหน่อยดิสันติบอกว่าเล่าไม่ได้ ถ้าเล่าไปก็แบบว่าเขาผมก็จะเป็นหัวแถวดิตามที่ลุงบอกเลยว่า หัวแถวมันต้องแบบเริ่มต้นด้วยตัวเองอะไรพวกเนี้ยแล้วบอกว่าเฮียคนนี้ก็บอกว่าผมคอนโดพวกคุณคอนโดคุณทั้งหมดผมขอเหมาแล้วกัน ผมขอเหมาถือว่าเป็นค่าเสือก โอเคครับทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับพัสดุส่งด่วนใน EP แรกนะครับก็อาจจะไม่ได้สปอย EP ต่อๆไปนะครับก็ ถ้าอยากให้สปอย EP ต่อไปก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแต่ว่าผมอยากดูกันเองมากกว่านะครับเพราะว่าสนุกมากนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย อาจจะพูดไม่ค่อยชัดบ้างนะเพราะว่าเป็นร้อนในเต็มปากเลยแต่ว่าอยากทำคลิปมากไว้เจอกัน